สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จอยมารดน้ำผักจ้ะ รดน้ำมะเขือ น้ำมะระ น้ำแตง น้ำผักในสวนนี่แหละจ้ะนะ ก็ ดูดอกอันนี้จ้ะ จอยดอกบานชื่นจ้ะนะ ผักแพรว ผักช่วงนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วเริ่มเพื่อนๆนะ เริ่มเหี่ยวเริ่มไอ้นี่เริ่มตายแต่ว่ากำลังติดลูกเยอะเยอะเพื่อนๆ แต่ถ้าเขารอดมานี่จะได้กินแบบอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่พอดีมันไอ้นี่ไง มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ มันเริ่มหนาวแล้วค่ะ จากกลางคืนเริ่มหนาว อากาศเริ่มเย็น กลางวันก็อากาศอุ่น แต่กลางคืนนี่แหละอากาศแบบ เย็นลงอะจ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวจอยพาดูผักเนาะ นี่จ้ะ มะเขือจอยนี่กำลังติดลูกเยอะเยอะมากเพื่อนๆ แต่ใบเริ่มเหี่ยวละ นะลูกเขาก็ เยอะนะเห็นไหมเนี่ยมีแต่ลูกเขาทั้งนั้นนะจ๊ะเนี่ย จอยก็เด็ดใบเขาออกทุกรอบมา เนี่ย มีแต่ติดลูกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ จอยเสียดายเสียดาย มันน่าจะอากาศ อุ่นทั้งปีเนาะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยคือติดลูกทั้งนั้นนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เสียดายมากเลย เนี่ย ติดลูก ต้นที่เหี่ยว ก็ เหี่ยวจะเนี่ยเหี่ยวแล้วเนี่ย นี่ก็ติดลูกแต่มันเหี่ยวแล้ว เนี่ย ติดลูกทั้งนั้นนะจ๊ะ อันนี้ก็มะเขืออันนี้ก็ตอแหลจ้ะพันขาวเนาะเนี่ยดกดกเพื่อนๆ มะเขือตอแหลก็ยังดก มะเขือคางกบก็นู่นลูกเขา ก็มีพอให้เก็บนั่นแหละถ้ามันรอดก็ โอเคเพื่อนๆสำคัญ มันจะไม่เหลือนะดิ เนี่ยมะเขือตอแหล นี่มะเขือคางกบ ลูกนึงอีกสองลูก อันนี้ก็มะเขือเปราะดกดก เนี่ย มะเขือเปราะ เนี่ย นี่ ก็ติดลูกเยอะอยู่จ้ะ เอาถาดใส่น้ำไว้ อย่างนี้จอย เผื่อวันไหนไม่ได้มาจะได้แบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องรดน้ำผักไง มะเขือไข่เต่า เสียดายเพื่อนๆเสียดายมะเขือนี่แหละอย่างอื่นไม่ค่อยเสียดายหรอก มะเขือกับมะระ นี่จ้ะ ติดลูกแล้วเยอะๆนะ จอยใส่ไว้อย่างนี้เพราะให้รากมันดูดน้ำนะเพื่อนๆนะใส่ เอาถาดมารองกระถางไว้อย่างนี้แล้วก็เอาใส่น้ำยามเราไปธุระที่ไหน 2-3 วันจะได้ไม่ต้องห่วงจ้ะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงผักอะนะนี่ มะเขือเปราะ อันนี้ก็มะเขือคางกบจ้ะ กำลังติดลูกเยอะ นี่ก็มะเขือเปราะ นี่ก็มะเขือคางกบ นี่ ติดลูกหลายอยู่เพื่อนๆนู่นนะ เห็นไหม นู่น มันไม่รอดนี่แหละ นี่ก็มะเขือคางกบ มันจะไม่รอด ให้ทุกลูกนี่แหละ อันนี้ก็มะเขือจักรพรรดิจ้ะมะเขือเปราะจักรพรรดิลูกเล็กๆอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็เด็ดใบเขาออกเรื่อยอันนี้คือมะเขือเปราะจ้ะ นะมะเขือเปราะเนี่ย ดกดก ปีนี้ได้กินเยอะขนาด ปีหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะได้กินไหม ลุ้นปีต่อปีจ้ะ มันไม่ได้บอกว่ามันจะได้กินทุกปีนะเพื่อนๆนะจะบอกไว้ก่อน อันนี้ก็มะเขือเปราะจ้ะนี่ มะเขือเปราะ เพิ่งติดลูกนี่ ติดก็ติดเยอะเลยนะนี่ เห็นไหมเนี่ย พอเขาติดเขาก็ติดเยอะเลย เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนก็จะตายแล้วเนี่ยใบเหี่ยว นี่ก็เหมือนกันแต่นี่เขาก็มีลูกอยู่นะ นี่ นะดกไหม เนี่ย กำลังติดเนี่ย จ้ะ อันนี้ กำลังติด นี่ก็กำลังติด จอยต้องเด็ดใบออกถ้าไม่เด็ดออกนี่มันก็จะมีเพลี้ยจ้ะ มีศัตรูพืชนะเนี่ยอย่างเงี้ย ดก ต้องเด็ดเขาออกจ้ะใบอย่าให้มันเยอะ ถ้าใบมะเขือเยอะก็จะนำพาสู่พวกเพลี้ยพวก แมลงนั่นแหละจ้ะนะวัชพืชนั่นแหละไอ้วัชพืชอะไรศัตรูพืชวัชพืชเป็นหญ้าเนาะเพื่อนเนาะ จอยนี่ก็เอาใหญ่ละ วัชพืชศัตรูพืชรวมกันละ เนี่ย เห็นไหม โอ้ เสียดาย เห็นแล้วก็เสียดายเห็นมันได้ผลผลิตแล้วเสียดาย เนี่ย นะ ส่วนนี้จอยก็เอาออกมาไว้ข้างนอก ไอ้มะเขือยาวจอยตัดลูกไปหมดแล้วไง นะมันก็เริ่มออกดอกแต่ว่ามันคงจะไม่ทันกินแล้วแหละจอยก็เอาไว้แค่ตรงที่แบบ อันไหนที่มันมีลูกเอาไว้ข้างในนั้น นี่แตงกวา กองกันอูปุอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังเนี่ย วันนี้ไม่ได้เก็บไป ไปมาเก็บวันหน้า พริกจ้ะ อันนี้ก็พริกช่อเนี่ย นี่พริกพี่บีให้มา เนี่ยจอยก็เอาที่ว่าเขาติดลูกไว้นะเพื่อนๆนะ ไอ้มะเขือยาวอะ่ะ แล้วจอยก็เอาขนมะเขือคางกบบางส่วนเอามาไว้ข้างในด้วยจ้ะเนี่ย นี่ อันไหนที่เขาติดลูกเยอะๆนี่ จอยก็ขนมาไว้ข้างใน เผื่อมันจะรอด เนาะ อันนี้ก็พริกจ้ะนี่พริก ขี้นุงขี้หนู มาเนี่ย นี่ พริก นี่จ้ะ นี่ ใบมันจอยมาเด็ดไปรอบนึงแล้ว มันก็ยังมีเยอะอยู่ เบื่อกับใบนี่แหละจ้ะ มันอยู่ใต้ๆเนี่ย ลูกมันอะนะ ใบบัวบก เนี่ย ลูกมันอะ นี่ เห็นไหมนะ ลูกมัน อันนี้ก็พริกจ้ะ เริ่มแดง นี่ เนี่ยก็พวกมะโซนมะเขือนี่แหละจ้ะ มะเขือยาวมะเขือข้างกบ นี่นะดก ข้างในก็เริ่มจะสุกแล้วพริกเห็นไหม นะ อันนี้ก็ มารดน้ำเขามันเริ่มเหี่ยวๆไง ก็เลยมารดน้ำ เนี่ย มะเขือยาว ไอ้นี้ก็ อันที่มันมีลูกนะเพื่อนๆนะอันไหนที่ไม่มีลูกจอยก็ขนออกไปข้างนอก นู่น3 ถุงนู่นพริกที่พีบีให้มาไม่รู้มันจะสุกทันหรือเปล่าเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย มะเขือเทศก็ดก มันก็สุกเรื่อยๆจ้ะมะเขือเทศนะ สำหรับมะเขือเทศมันก็สุกเรื่อยๆเนี่ย มันกองกันอยู่ในเนี้ยเนี่ยสุกกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง เนี่ย สุกอยู่เนี่ย นี่แตง นี่ หลายลูกอยู่จ้ะ ข้างล่าง หนึ่งลูกสองลูก อันนี้ก็ด้านบนแตงร้านนะเพื่อนๆนะ แตงร้านบ้านเรา มะละ มันก็จะมีลูกแบบไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย แล้วก็นี่ ก็ยัง เหลือพอที่จะให้เก็บอยู่จ้ะนะเนี่ย บางอันก็เหลืองเริ่มไปละ เนี่ยจ้ะในนี้ก็ประมาณนี้แหละเนี่ย มาลงมาละด้านหลัง ก็ประมาณนี้ มันไอ้นี่จริงๆนะเพื่อนๆนะมันหนาวถ้ามันหนาวมันก็หนาวหนาวกลางคืนอ่ะ มันมืดเมื่อกี้ข้างในมันมืดจ้ะมันไม่โฟกัส อ่ะตอนนี้ก็เห็นแล้วเนาะเนี่ย นี่แตงไต้หวัน เดี๋ยวก็จะได้เก็บ อันนี้รู้สึกจะแก่แล้วแหละ เดี๋ยววันหลังมาเก็บจ้ะ นี่ แตงไต้หวันมันเลื้อยหนึ่งกำลังติดลูกนะ เดี๋ยวต้องสอย ติดลูกแล้วสอยเอาลูกไปต้มจิ้มน้ำพริก นี่ลูกมันถ้าไม่ตาย เพราะถ้าลูกขนาดโตขนาดนี้มันยังตายเลย ขนาดโตขนาดนี้นะขนาดนี้นะรอบนั้นมันก็ตายอยู่เน่าทิ้งแถวนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่อีกลูกหนึ่ง ดอกไอ้นี่ก็ กำลังไอ้นี่เพื่อนๆเนี่ยกำลังแก่ ดอกกุ้ยช่ายกำลังแก่นะเพื่อนๆนะเราก็จะเก็บเอาไว้ ปลูกนั่นแหละจ้ะ ผึ้งเยอะมากเลยเนี่ย มาผสมเกสร อันนี้ก็ดอกไอ้นี่คาลามายจ้ะ คาลามายนะเอาไว้กิน แก้ปวดหัวได้ย่าบอกอันนี้ก็ ขึ้นช่าย นะโซนนี้ก็ขึ้นช่ายดอกกุ้ยช่าย สวยดีนะเพื่อนๆเนาะ แตงกวา อันนี้แตงของพันธุ์ของฝรั่งนะเพื่อนๆนะเนี่ย อันนี้พันธุ์ของไทยเราเนี่ย ลูกป้อมๆเนี่ย แต่ใบก็เริ่มเหลืองละ โซนนี้ก็ประมาณนี้จ้ะ ลมเริ่มมาแล้วเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆนะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย